สวัสดีท่านผู้ชมท่านผมเดี๋ยวผมผ่านและขึ้นกำลังรับชมอยู่ในช่องนี้มีชื่อว่า Tomorrow กันอีกแล้วครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Grow Castle อี พี ที่หก ใช่ น่าจะใช่แหละ โอเค เอ่อ ผมเอ่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยนะเอ่อ เหมือนว่าจะมีคนจะบอกเลยว่าอะไรนะ ผมอัพอะไร อัพตรงข้างๆแล้วมันอ่า decrease damage ใช่ไหมเออแล้วผมกลับมาดูอะเออจริงว่ะ เออผมก็เลยเสียเพชรไปจำนวนเท่าไหร่วะสิบเพชรปะเออในการ ห้าวะห้าหรือสิบนี่แหละไม่รู้อะไปแล้วก็เอาไปอัพอันอื่นแทน ขอบคุณมากเลยที่บอกว่าตัวผมตีแรงขึ้นเยอะเลย ส่วนอ่านักเวทก็เลเวลร้อยเจ็ดสี่ก็นะ ส่วนนักธนูก็ <laughs> ผมผมไม่ค่อยเน้นอ่านักธนูตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่าอ่าเดี๋ยวในอนาคตก็เน้นแหละโอเคสำหรับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี วันนี้เราจะมา ตีฐานของไอซีซั่นนี้ ส่วนอ่ากล่องเนี่ย ผมได้มาแล้วนะ กล่องอ่ากล่องของอีเวนต์ของไอเนี่ย ที่ผมกิลกิลที่ผมอยู่อะ มันเพิ่งหมดไปอ่าเมื่อคืนนี้ปะ เมื่อคืนมันก็เมื่อเช้าอ่ะ ผมก็นี่ได้มาสามแล้ว ผมจะเก็บให้ครบสี่อันเพื่อที่จะเปิด L item เลย เออ เก็บ L เปิด L item ไป ส่วน วินดี้ของผมก็ยัง ร้อยหกเอ็ดเหมือนเดิม ไม่ดิมันจะเพิ่มขึ้นนี่หว่า เออ ผมพยายามจะยอยอัพเลเวลพวกนี้ให้ได้ประมาณสองร้อย สองร้อย สองร้อยอะนะ สุดผมก็สองร้อยแล้ว ทองผมก็สองร้อยแล้ว อันนี้ร้อยห้าเจ็ด <laughs> โอเค มามาเราจะพูดพร่ำทำเพลงเราไปตีฐานกันเลยดีกว่า หวังว่ามันจะไม่แหลกอะนะ หวังไว้อย่างแรงเลยแหละ เพราะถ้ามันแหลกขึ้นมามันจะแย่มากๆเลย ฟึบเอ้ย ไม่แหลก เอาว่ะ มาเรียบร้อยน้อง ผมคำนวณมาอย่างดีแล้ว ว่าตีฐานครบหมดแน่นอน หมดปุ๊บ ตีฐานครบทั้งหมดปุ๊บเรียบร้อย โอ้เพชรเหลือศูนย์ ว้าว อีพิกจัด <laughs> โอเค นี่น้อง ฐานพวกเนี้ยนะ มัน easy มากเลยคุณ ซึ่งผมก็ได้เงินต่อ สิบ นาทีก็คือประมาณแสนสาม ใช่แสนสามอะนะ ก็เร็วมากเลยคุณ แปดร้อยสิบ easy เหมือนเดิม บอย ไม่มีอะไร easy เท่านี้ละ ไปเลย หกร้อยยี่สิบ เรียบร้อย เก้าร้อยเจ็ดสอง ชึบ ชึบ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ต่อไปก็หกร้อยเจ็ดหก ว้าว อีกประมาณสามฐาน ซึ่งผมเหลือเพชรสิบห้าตะกี้ผมเห็นอยู่ ว่าก็หมดแล้วดิ เออ แล้วผมเพิ่งรู้นะ เพราะว่าผมตีมาสิบแปดอัน นี่ เรียบร้อยแล้วก็เหลือเพชรอันสุดท้าย เพื่อที่จะเอาไป เอาไป เอาไป นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ยครบหมดแล้ว ทั้งหมดก็คือแสนแปด ซึ่งอ่าผม เลเวลสองร้อยสี่สิบผมก็นะ ผมได้อัปเกรดไอ้นี่ละ ซึ่งเนี่ยผมอยากจะอัปเกรดอันอื่นนะเว้ยแต่ว่าแบบคุณดูดิ มันแบบ คุณเห็นปะ wave ห้าพันอ่ะ ป้าว่า ป้าว่าใช่เอ้ยแต่ว่าตอนนี้ผม wave เท่าไหร่นะ wave หก พันหกร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองเนี่ยถือว่าเป็น wave ที่เยอะมากๆเลยสำหรับผมตอนตอนนี้นะ ที่อ่าไม่นับตอนที่ผมเคยโปรเมื่อสมัยก่อนนะ <laughs> โอเคซึ่งเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากอันนี้เป็นตัวอะไรดีวะ ผมยังไม่รู้เลยฮะ ใช่ผมเพราะ ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยคิดที่หลังแล้วกันนะ เพราะว่าตัวสายฟ้ามันก็ไม่มีแล้วอ่ะ มีแค่นี้แหละ ใช่ใช่ก็มีแค่นี้แหละ อ่า แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนอุปกรณ์กัน เพราะว่าวันนี้เราจะไป ตีฐาน ไปรังแก โอเค พูดคำไหนมันก็แย่หมดเลยวะ เดี๋ยวดอยอัพเลย โอเค เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย เราจะมาลองมาดูว่าเราไม่ได้ตีมันนานเนี่ย จนผม wave พันหกเนี่ย ผมจะตีมันไหวเปล่า นี่ ตีได้ว่ะ ตีได้ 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 easy จัด ไม่มีอะไรง่ายเท่านี้มากันแล้ว โอ้โห ไปเลยห้าพันต่อเลย แน่นอนว่าห้าพันเนี่ยผมว่านะ ผมต้องชนะแน่ๆเลย ใช่ไหม ไปดูตอน ไปดูตอนจบเลยว่าจะผมจะชนะหรือแพ้ ไหวไหม สองพัน พันหนึ่งเหลือกูเหลือพันหนึ่งเอ้ยถามมันแตกก็ดีแต่ว่าตายก่อนไม่เป็นไรหรอก ถือว่าแปลว่าไหวใช่ไหมเพราะฉะนั้น อ่า แล้วก็จัดเลยประมาณ ตัว <laughs> ทำไมมัน ทำไมมันพุ่งกระโดดขนาดนี้ เอ่อ มันมีอะไรที่พอจะเทียบได้ประมาณ อ่า นี่นี่นี่ อ่า ประมาณ ห้าพันของอันนี้ คือผมตีห้าพันของอันนี้แล้วผ่านแปลว่า easy โอเค ตาย ตาย โอเค เอ่อ ล่นมาประมาณสี่พัน โอเค ตาย Oh my god โอเค ถ้างั้น เอ่อ ล่นมา ล่นมาเยอะเลยวะเนี่ย ล่นมาสามพันอะ เฮ้ย อืด ไอ้เหี้ยแพ้ โอ้ my god เลือดมันเหลือศูนย์แล้ว แต่ แต่ไอ้นี่มันคูลดาวน์ไม่ทันอะ เอาเถอะเอาเถอะไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เว้ยนี่ คือว่าผมต้องมาตีไอ้นี่ก่อนแน่เลยต้องมาตีอ่าพวกแบบ เอออ่าพวกอ่าลาวา พวกนี้ก่อนแน่เลย นี่ชนะเป็นไงล่ะ easy จัด เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ Tower Archer Oh my god epic มากเลย โอ้โห อ่าให้ตายเลย ลองไปลงโหมด Hell ไหมเออลงโหมด Hell อ่ะ Hell Hell อ่ะ normal ก่อนว่าผมจะได้เท่าไหร่อะไรเนี่ยเกมสุด epic เหรอฟืดอยู่ตรงนี้ easy จัดด้านล่างด้านล่างสุดถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นโอเคเราไปแบบเร็วๆกันเลยเพราะว่าคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าอ่าโหมดนี้มันทำอะไร เฮ้ยพันหกร้อยหกสิบหกแม่ ดีนะไม่เป็นหกพันหกร้อยสิบหกไม่งั้นจะเป็นหกหกหก เลขโคตรอาถรรพ์เลย โอเค ส่วนนี้คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมทำอะไรได้อะนะ ซึ่งเอ่อแม่แรมบอย คูณสอง เอ้ยห้าร้อยเก้าสิบสอง โอ้โห ขึ้นมาหลักหลักพันเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มันน่าจะ reset event แหละ ห้าร้อยสี่สิบสองล้านเลยเหรอ เฮ้ย บ้านะ เซตนี้มันใช้ได้นี่หว่า แล้วอัพขออัพ โอเค arrow เต็มสิบแล้ว ต่อไปก็ <laughs> ยังอัพอะไรไม่เต็ม <laughs> เต็มสักอย่างเลย เต็มแค่ arrow ดาบ ดาบยังไม่อัพสักอย่างเลย โอเค ดูซิว่าตีมังกร อ่า ซิน ซินมังกรไม่ไม่ต้องพูดถึงเลย แต่ว่าลองดูก่อนว่าตีแล้วเลือดเลือดมันลดไปเท่าไหร่ จะได้แบบ เอ้ย มีกำลังใจว่า เอ้ย แหมจะตีมังกรนี่ชนะเลยเว้ย โอ้โห เอ้ย อย่างน้อยมันก็เลือดไปตึงนึงวะ ไอ อย่างน้อยมันก็เลือดไปลดตึงนึง <laughs> อ่าโอเคเอ่อ damn boy ผม จะให้คุณวาร์ปไปตอนที่ผมเก็บไอ้นี่ครบเลยแล้วกันนะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมทำเป็นคลิปแบบคลิปที่ผมเคยทำแล้วก็มันต้องยาวมากแน่ๆเลยคลิปนี้ ฉะนั้นก็นะ เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลย ตอนที่ผมเคลียร์ด่านนี้เสร็จ โอเคนั้นเราเก็บเกือบครบละ เหลือ สี่พันสี่ร้อย อันเดียว เพราะว่าผมเก็บจาก อ่า ห้าพัน มา ถึง สี่พันห้าร้อย แล้วผมก็ไปสูง แล้วก็ตอนนี้เหลือ สี่พันสี่ร้อย อันเดียวละ แล้วความต้องว่าแบบ อ่า มันใช้เวลานานอยู่นะ จะว่าไป เอาเถอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คือ นี่ ธนูของแท้ แล้วก็บวบเลย มอร์ทัล มอร์ทัล อาร์เชอร์ดาเมจ โอเค ต่อไปก็ไปตี ห้าพัน ห้าพัน อยู่ไหนนะ ห้าพัน อยู่ เอ่อ ตรงไหนวะเนี่ย โอเค ตรงนี้ นี่ ห้าพัน ที่เราตีไม่ได้ใช่ปะ แล้วผมก็กดผิดด้วย แต่คิดว่าจะตีได้ป่ะ โอ้โห ดูจากเลือดแล้วกู ก็ถ่าย นี่ เอ่อ โอ โอเค ผมไปตี สามพัน ก็ได้ ลองดู สามพัน ดิ สามพัน ได้ป่ะ นี่นี่ สามพัน นี่ เลือดเหลือ สองพันสี่ โอ้ my god ได้ B stone ได้ basic stone basic stone ประมาณ เอ่อ กี่เปอร์เซ็นต์วะ สองเปอร์เซ็นต์ละ เฮ้ย เดี๋ยวมันได้ มันได้ มันได้ ได้เยอะขนาดนี้แล้ว อ๋อ ตอนนี้ผมมี สี่สิบเก้า อันละ สี่สิบเก้า B stone เนี่ยนะ เอาไปแลก ได้เท่าไหร่วะเนี่ย ได้ยี่สิบ ได้ ยี่สิบสี่ใช่ปะอ่า มันแลกอันนี้ยี่สิบห้า อ่า ได้ อ่า อันเดียวพอ ให้ตายดิ แย่วะ คอนเทนต์วันนี้มีอะไรเนี่ย มันมีอะไรให้คุณดูไหมครับ โอเคอืม กิลเนี่ยนะ ผมจะบอกบอกเลยว่าว่าว่าตอนเนี้ย กิลผมเป็นอันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดไม่ไม่ใช่กิลผมหรอกกิลของอ่าคุณฮิรุนะ ฮิรุนะซัง ส่วนกิลอันดับหนึ่งก็คือของไซโยนาระไซโยนาระเนี่ยนะเขา เขา คุณดูคุณดูคุณดูเวฟเขาดิ เวฟแต่ละคน ดูเวฟแต่ละคน อะไรครับเนี่ย รวมตัวท็อปของเซิร์ฟหรอ หรือยังไง อะไรวะเนี่ย เป็นที่หนึ่ง เป็นหนึ่งในสิบหนึ่งครั้งเป็น หนึ่งในห้าสี่ครั้งหนึ่งในสามสามสิบหนึ่งในสองสองร้อยห้าสิบเอ็ดหนึ่ง ที่หนึ่ง ร้อยหกสิบห้าครั้ง Underdog ก็โอ้ เดี๋ยวนะอะอะ Underdog มันเยอะกว่าจังวะ แต่ก็ มัน มันจะมี skeleton scale skin ใช่ก็คือเขาจะบอกว่าให้เปลี่ยน skin เป็น skeleton ก็เปลี่ยนเป็นทั้งแก๊งจริงนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า บาย